คุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันสักหน่อยต้องบอกว่ายาเสพติดเป็นเหตุอีกแล้วนะคะโดยลูกชายรายหนึ่งค่ะหันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็คือเป็นทาสของยาเสพติดค่ะทีนี้พอติดยาเข้าหนักๆนะคะก็ไปทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายแล้วก็รีดไถเงินคุณแม่ก่อนหลังจากนั้นค่ะไปทำร้ายคุณพ่อซึ่งคุณพ่อเนี่ยกำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางขุนเทียนค่ะก็บุกเข้าไประงับเหตุการณ์แล้วก็จับตัวเอาได้ทันควันเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าจับตัวเอาไว้ได้อย่างทันควันเลยนะคะจากกรณีเรื่องนี้เนี่ยมีชาวบ้านในพื้นที่ซอยเอกชัย สี่สิบเก้า แขวงบางบอนเหนือเขตบางบอนกรุงเทพมหานครได้ร้องเรียนผ่านทีมงานใจถึงพึ่งได้ของนายวันอยู่บำรุงนะคะซึ่งเป็นอดีตสสกรุงเทพมหานครเข้าไปช่วยเหลือค่ะสำหรับคุณแม่และคุณพ่อครอบครัวหนึ่งซึ่งคุณพ่อเนี่ยนะคะป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายแต่กลับถูกลูกชายซึ่งมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายและคอยรีดไถเงินอันนี้ต้องชื่นชมนะสำหรับเพื่อนบ้านหรือว่าชาวบ้านที่อยู่บริเวณละแวกนั้นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่ร้องเรียนเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่ญาติพี่น้องเลยแต่ว่าเป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกพื้นที่นะคะโดยรอบบ้านเขาแล้วก็เป็นพี่น้องประชาชนในชุมชนที่เห็นเหตุการณ์แล้วทนไม่ได้
ครับ
รู้สึกเห็นใจทางคุณพ่อและคุณแม่คุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงสุดท้ายโดนทำร้ายร่างกายทั้งพ่อและแม่เลยนะคะโดนรีดไถเงินจนต้องมาร้องเรียนนะคะทีนี้ค่ะทางทีมงานใจถึงพึ่งได้ก็เลยประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางขุนเทียนบุกเข้าไปในพื้นที่เพื่อทำการระงับเหตุ พอไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าเป็นห้องพักขนาดเล็กค่อนข้างจะคับแคบมีสภาพกลิ่นเหม็นอับโดยภายในห้องพบผู้เป็นพ่อซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายและลูกชายอาศัยอยู่เพียงลำพังสองคนขณะที่ลูกชายตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบเนี่ยนะคะเขาเนี่ยอาการสงบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็เลยเรียกผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของเจ้าของห้องออกมาพูดคุยโดยผู้ก่อเหตุยอมรับว่าติดยาเสพติดจริงค่ะ แต่ยังคงปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายผู้เป็นพ่อแต่อย่างใดเป็นเพียงแค่การบ่นคุณพ่อเท่านั้นคือเหมือนแค่บ่นว่าเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่เขาบอกเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดซึ่งมันตรงข้ามกับที่ชาวบ้านให้ปากคำมานะคะคือชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์เลยว่ามีการทำร้ายร่างกายจริงมีการรีดไถเงินจริงแต่เขาเนี่ยกล่าวอ้างว่าเขาแค่บ่นคุณพ่อก่อนเดินกลับเข้าไปในห้องพร้อมกับโทรบอกคุณแม่ค่ะ ว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับเนื่องจากมีผู้ร้องเรียนว่าตนเองเนี่ยทำร้ายร่างกายพ่อกับแม่จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปตรวจหาสารเสพติดภายในร่างกาย และทำการสอบปากคำเพิ่มเติมที่สน.บางขุนเทียนค่ะ เบื้องต้นนะคะทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดและนำตัวส่งศาลอาญาธนบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายนั้นทางผู้เป็นพ่อและแม่ไม่ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์กับผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด คือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์ว่ามีการทำร้ายจริง แต่ว่าทางผู้เป็นพ่อกับผู้เป็นแม่เนี่ยก็ไม่ได้แจ้งความแต่อย่างใดนะ ด้วยความรักลูกแหละคุณอั้นนะคะ
ครับ
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ ลูกเสพยาเสพติดบางทีค่ะมันมีอาการคลุ้มคลั่งจริง ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยรายงานข่าวกันไปนะคุณอั้นเราสองคนเคยรายงานข่าวนะคะ ลูกหรือว่าหลานนะ มีการใช้ไม้บางทีไปทำร้ายร่างกายไปตีไปฟาดนะ หรือว่าใช้มีดนะคะ จี้คอก็มีก่ออาชญากรรมหลายครั้งนะคะ ซึ่งโทษของยาเสพติด เราก็เคยเรียนแจ้งคุณผู้ชมไปแล้วแน่นอนค่ะ เรื่องของสติสัมปชัญญะนะคะ ถ้าเสพไปไม่มีสติสัมปชัญญะแน่นอน ยาเสพติดไปทำลายระบบประสาทและสมองค่ะ รวมถึงนะคะ โรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับทางร่างกายด้วย
ถูกต้องนะครับ นี่เป็นพิษภัยหรือว่าโทษของยาเสพติดนะครับ พิษร้ายทำลายชีวิต แล้วก็เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ แน่นอนว่าโทษต่อครอบครัวนะครับ ก็จะทำให้นะครับ คนที่ก่อเหตุนี่นะครับ จะต้องไปซื้อยามาเสพ แล้วก็ต้องเข้ารับการบำบัดรักษานะครับ ไม่สามารถทำงานได้ ไม่เป็นที่ไว้วางใจของบุคคลทั่วไปนำภัยมาสู่บุตรหลานนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าครอบครัวได้นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้นี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นภัยสังคม
ค่ะ
เพราะว่าข่าวที่เราเคยนำเสนอข่าวกันมาก่อนหน้านี้นี่นะครับ คือมันมีกระแสข่าวการทำความรุนแรงในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย พ่อแม่หรือว่าบุคคลในครอบครัวนะครับ เป็นผลมาจากการที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้สารเสพติดมาเป็นระยะเวลายาวนาน
ค่ะ
ซึ่งยาแล้วก็สารเสพติดก็จะเข้าไปทำลายสมองในส่วนที่ควบคุมการใช้ความคิดนะครับ
อ่ะ
ส่งผลให้สมองนะครับ ก็อยู่เหนือสมองส่วนคิดนั่นเองครับ ทำให้ผู้เสพเนี่ยทำอะไรตามใจตามอารมณ์
อืม
แล้วก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั่นเองครับ ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควร
อ่า
ใครที่พบเห็นเบาะแสลักษณะนี้ก็สามารถที่จะแจ้งตำรวจในท้องที่ได้เลยทันทีนั่นเองครับ
ค่ะ